กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกฐานเบิดสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตาม ส่องน้องคำนำโซ่เมื่อนี้เฮากะ ไปเลาะเฮ็ดกับแม่ใหญ่จื้น ผลก็สิลงมาแล้วไปเลาะเฮ็ดกับเพิ่นยามมื้อเช้า แต่เช้าๆเลยปลาลุงเอ้ย แจ็คสิได้หรือบ่ ไปสองคนกับแม่ใหญ่จื้น สังเกตมืดมามืดมา <coughs> ใส่ฝนสิตกแล้วนี่ ตกหำทางสมหาเห็ด
สบายดีพี่น้องสบายดี มึกว่าคือมืดผ้ามืดพ้นมาแท้ลอย โอ้พ้นกับมาพ่อพ้นแล้วพี่น้องพ้นกับมาพ่อพ้นแล้วพี่น้อง
<laughs> เป็นก็เอาฝนแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ
โอ้เสียงดังโอดโอดมาแล้ว
แม่น
โอ้ยเข้าป่าบ้าลุบๆนี่ มืดบ่เห็นหุงเด้ โอ้ย มันก็มืดแท้
จักสิได้หยังแหละเนาะมาเฮ็ดก็ไม่ใหญ่จืดนี่เลย พ้นกระตกปะลุงเอ้ย
หาหลอดแท้ปุ่นอะไรแน่บ้าเบิ่งให้ก่อน คนมาเลย
แม่น
โอ้ยคนก็มาพอคน
พ้นก็มาพอพ้นบาดนี่ เฮ็ดอะไรดีเนาะเฮานี่เนาะ แม่ เห็นบ่ ฝนกระตกแห้งแห้งปะลุง เฮียจึงก็เก็บเห็ด เห็ดสมปิหรือว่าเห็ดรวมมิตรเนาะมีหลายเห็ด
มาพี่เด้อ ฮะ
เฮ้อ เห็นบ่
หายังกับปัญหาบ่ได้โล พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดยังยายอ่ะ
เห็นน้ำหมาก
เออปะ อืม
ถ้าเก่าทางหลังเจ้านั่นมีเด้อเฮ็ดนั่นทางนั้น
บ่
มาเบิ่ง
ฝนตกแห้งแห้งเนาะ ฝนตกแต่เช้าแท้วะ ฝนตกแต่เช้าเช้า เปียกแต่เช้าเลยเฮากับยายจื้นนะ
มาพี่ นี่ดอกแท้นี่
เห็นบ่ยายเห็นอีกแล้วเออ ยายจื้นเก็บเห็ดปะลุงเอ้ย เฮาเป็นมือกล้อง จังได๋เฮาก็สิหาเก็บเห็ดนำเพิ่นคือกัน เปียกพ้นเมื่อนำกันนะคือสิแม่นอันเด้ได้ค่ะ เปียกพ้นเมื่อนำกัน มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยยามฝนตก <laughs> เปียกฝนพี่น้องก็บ่อยากมาแล้วเนาะ เปียกฝนตก หาเห็ดต่อพี่น้องเอ้ย จักสิได้หยังเลยเนาะ เห็ดสมปิ มีให้จื้นหา
โอ้ยเฮ็ดก็ยังบ่ทันได้ดอกพี่น้องหั่น อืม
อืม
มามาฝนกับพ่อฝน เบิ่งน้ำไหลหนทางนั่น โอ้ย
<laughs> เห็นบ่ยาย หกก็ได้เนาะ
ฝนตกแล้วมันสูงมากกะบอก
อืม
มันดิ้นแห้งขึ้นมาแต่สิออกอยู่
แม่นแม่น
อันนี้มันมาเปียกจักหน่อยนี่แหละ
ดินแห้งนะสำสิเอาเห็ด
คนเลี้ยงไปสองสามสี่ห้ามื้อก็ว่าง ออกลายอยู่แล้ว
แม่น คือเอาไปเก็บปีไก่เนาะป้าหมู่หนึ่งอะเต็มตาเต็มตา
เกี่ยวเขาแล้วไปค่ะ
อืม เราป่าคือเก่า แต่เฮ็ดบ่หลายเนาะเพราะว่าฝนตกนี่ เฮ็ดมันก็เน่านำ
เฮ็ดก่อน คือใบไม้บอกคือว่าแม่ได้แม่แม่บ่เห็นหุ่งโอ้
ใบไม้ยาย ใบไม้ มียายจื้นคิดว่าเฮ็ดบางใดนี่ <laughs> มันบ่แม่น คันเฮ็ดปวกยังกว่านะแม่
ไปหาเห็ดกะบ่ได้สิกลับตาวขึ้นเมื่อพี่น้องเอ๋ย ไปตามดงดอกพงไผ่สิตาวขึ้นดอกเมื่อบาน พี่น้องเอ๋ยทั้งเอฟซีดอกทุกท่าน คันพากัน อย่าพาเบื่อ เด้อพี่น้องเอ๋ย อันนี้เนาะแม่ใหญ่จืนเพิ่นกะลำนั่นโลโค เด้อเจ้าแม่นสู่คน โอ้ยแม่ใหญ่จืนกะตำ คือจากลำกะลำเนาะ
ลำให้พี่น้องฟัง
เกิดจากลำแล้วก็ลำพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ลาพี่น้องเอ้ย โอ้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 ยนาง
เพิ่นเฮ็ดโต่งนะพี่น้องเอ้ยอย่ากู้อีกพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดโต่ง
แม่ยายจืนหาไปบัดถูกท่านเหตุตรงในหน้าพี่น้องเอ้ย ทั้งหาปูดอกหาป่าลอเห็ดดอกตามโคกลอไปน้ำดอกดงดาวบูป่าลอ สอดป่า เรา โอ้ยได้น้อพวกเอฟซีเจ้าถูกทาน อย่าพาเบื่อแม่ใหญ่จืนเนี่ยเด้อเจ้า ให้คอยสมศรัทธาเอ้ยเอ้ยละนาง สบายดีทุกท่านอย่าพาเบื่อแม่ใหญ่จืนเด้อสุขุสุคนพวกเอฟซีทั้งหลายอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ป่าต่างประเทศในประเทศ ทุกทุกท่านเด้ออย่าพาถิ่มอย่าพาป้าแม่ใหญ่จืนเด้อค่ะ
<laughs> หมอนว่าหัวหมอนพี่น้องเอ้ย ตีเตือนได้เด้อว่าม่วนหรือว่าม่วนคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะแม่ใหญ่จื้น ลำหรือไปหาเห็ด
โอ้ยเราก็ตลกไปข้างๆ
แม่น ผากเบิ่งผากส้มผากกดไลค์กดแชร์ผากเป็นกำลังใจให้น้องคำกับแม่ใหญ่จื้นในเด้อ เฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่
สบายดีนะจ้า
<laughs>